สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ก็มาเลาะทุ่งอีกแล้วค่ะยามมื้อแลงค่ะ ตะวันลับฟ้า กำลังจะตกดิน ทีนี้ก็จะมาเลาะเบิ่งควายยามมื้อแลงค่ะ อันนี้โซนทางนี้ค่ะ โซนควายทางหนองต้มเกลือ มื้อก่อนแล้วก็มื้อวานกับมื้อเช้านี้หันถ่ายโซนทางผู้ไปทาง ทางทางหน้าหนองแห่แล้วเพิ่นไปเลี้ยงทางนั้นเนาะ อันนี้เพิ่นเลี้ยงมาโซนทางนี้ ทางหนองต้มเกลือ ช่วงนี้ก็ฝนฝนขาดช่วงเนาะ ฝนตกมาเมื่อก่อนน่ะก็บ่แห้งปานใด พอแต่ดินชุ่มฉ่ำหน่อยหนึ่งก็ไปนะ กับประมาณนี้แหละค่ะน้ำนี่เลย บ่หลาย พอให้เขามีแห้งจักน้อยแล้วก็ไป วันนี้จะมาถ่ายเอาควายก่อนนะคะ ควายกำลังจะมาค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ แล้วพนอนถ่าเอาควาย พากันมาถ่าเอาควายแต่ละคน ควายกำลังมา โอ้ลงน้ำแล้วพอ ลงน้ำพอดีลงน้ำแล้ว ลองแมบน้ำก่อน มาแล้วมาแล้ว กำลังมาแล้ว มาเป็นฝูงฝูง บ่ลงน้ำมาสั่นขี้ตมหลาย น้ำลงขี้ตมหลาย ตมเยอะ ลงไปเราเพียงขาว่าสั่นบ่ขึ้น บ่พากันลงเลยช่วงนี้น้ำแห้งเลยเนาะ สระน้ำแห้ง ลงไปก็ติดตมติดโคลนแล้วบ่ลงพูดเลยโอ้ทางคนก็ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ถ่ายอีกแล้วไหนควายหนูน่ะ ตัวไหนควายหนูน่ะ ฮะ มาทุกวันเหรอช่วยตาน่ะ น้ำแมลงก็จะประมาณนี้มันจะอ้วนอ้วนน้ำแมลง มาช่วยตาไล่ควาย ไปแล้วไปแล้ว ขี่รถไล่ควายเลย นี่ดิ อันนี้เจ้าหนึ่งต่างหากอันนี้เจ้านี้ไปแล้วนี่ ไปแล้ว เจ้านี้ไปแล้ว เหลืออีกเจ้าที่สอง กำลังขึ้นมา โตน บ่นอนแช่น้ำสันโตน ย้านน้ำละ น้ำขี้ตมเพียง เพียงขาสัน มันลมแล้วมันขึ้นบ่ได้ ก็เลยบ่พากันนอนว่าสัน เล็มหญ้ายามแลงก่อน ก่อนจะเข้าคอกเข้าแหลง ก่อนจะเข้าบ้าน จะประมาณนี้นะคะ ไปไกลบ่ได้เดี๋ยวมันสวนเอา เพราะว่ามัน มันเห็นคนแปลกหน้า โอ้สองแม่ลูกเฮี้ยงกันสลับอยู่ นี่แม่กับลูก แม่กับลูก อ่าเดินแล้ว เดินทางเข้าแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ้ลงโอ้โห ลงไปพ้นละ ไปถ่ายทางทางขึ้นดีกว่า ทางลัดดีกว่า อันนี้มันจะลงไปหนองแล้วเหรอไปคลองแล้ว ยังบ่ขึ้นมาเบิดบ่ ยังไม่หมดบ่ ยังไม่หมดทุกตัวบ่ ไปลัดทางทางเข้าบ้านดีกว่า ออกมาแล้วจากป่าแล้ว ออกมาแล้ว กลับบ้านแล้ว ไปเข้าบ้านแล้วหลุดหลุด อืมสัน อ่ะตัวนี้ไปใส่ ตัวอ้วนนี่สิไปใส่หมูเด้อบ่ หมูเด้อบ่กล้าไปติ เออหมูเด้อบ่กล้าไป เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วหลุดๆ เอาอันนั้นคือเล่นนะพ้นนะคือเล่นลงทง ควายนะคือเล่นลงทงพ้นบัดนี้ คือไปทงพ้นบัดนี้ ฮะ <laughs> ผู้น้าควายพ้นน่ะ ลงทงพ้นน่ะควายหัน เข้าบ้าน จะตัวอ้วน เนี่ยตัวอ้วนพุ่น โอ้เต็มเลยหัวมาได้ใส่บาทนี้ ข้าควาย ฝูงนี้จะบ่เลี้ยงน้ำมูเลยอยู่ต่างหากอันนี้ อยู่ไกลเพื่อนฝูงนี้ มาแล้วมาแล้ว มานี่บ่อย่าตรงมานี่เด้อ อย่าตรงมานี่ได เอาไปหยังตัวนี้ คือแยกฝูงแยกกลุ่มเลยตัวนี้ บ่ไปน้ำหมู่นะ แยกกลุ่มแยกฝูง ไปส่วนกลุ่มนั้นไปส่วนกลุ่มนี้ตัวนี้พอดี เลยเอาจากหมู่นั้นมาใส่หมู่นี้บัดนี้หมู่นี้บ่ให้เขาบัดนี้ ไปแล้วโหไปแล้วไปแล้ว อันนี้ขี้ดื้ออันนี้ ควายขี้ดื้อ หมู่ใดก็บ่อยู่อันนี้ โอ้โห หมู่เมื่อแล้วเมื่อบ้านแล้วหมู่น่ะ มาหาหมู่นี้ค่ะบ่แม่นหมู่เจ้าของเลยเนาะ ไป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  อันนี้มันค่ำแล้ว มันมืดแล้ว มาแล้ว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  กินหญ้าข้าว ข้าวอ่อนข้าวอ่อนหน้าปัง กินหญ้าข้าวอ่อนหน้าปัง ค่ำแล้วค่ะมันมืดแล้วค่ะนี่อันนี้เป็นหน้าอากาศนะคะนี่ตะเวนมันสิตกแล้วนะตกดินแล้ว คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ โชคดีจ้า สบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า